สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกันเป็นประจำกับดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลค่ะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ช่วงก่อนที่เราจะปิดปีใหม่ไปกันนะคะท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรค่ะก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานนะคะ Kick Off 30 บาทรักษาทุกที่เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้าระยะที่ 4 ค่ะซึ่งก็ครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศออกมาแล้วด้วยนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าในเฟสที่ 4 นี้นะคะที่เริ่มใช้กันในวันปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยเป็นการลดปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนให้สามารถใช้ 30 บาทรักษาทุกที่ได้ทั่วทุกจังหวัดเลยโดยเป็นการพัฒนานโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะมาถึง 30 บาทรักษาทุกที่ค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายนะคะของประชาชนจากเมื่อก่อนนั้นที่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดต่างๆแต่ว่า 30 บาทนั้นถือว่าช่วยชีวิตของประชาชนได้นะคะให้ไม่ต้องไปขายที่ไม่ต้องไปกู้ยืมไม่ต้องรักษาตัวเสร็จแล้วมีหนี้เพิ่มนะคะซึ่งกลายเป็นปัญหาของครอบครัว การรักษา 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะก็ช่วยประชาชนเอาไว้ได้มากเลยค่ะจนถึงวันนี้นะคะโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะในด้านของเทคโนโลยีนะคะก็มาเปลี่ยนเป็นแบบดิจิทัลค่ะประชาชนต่อคิวก็สามารถที่จะจองผ่านแอปพลิเคชันกันได้นะคะไม่ต้องเสียเวลารอนานหรือว่าเสียเวลาในการต่อคิวในการรักษาบางทีการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะไม่ต้องต่อคิวยาวเลยค่ะดังนั้นนโยบายนี้ก็จึงได้รับการปรับปรุงนะคะให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของประชาชนต่อไปในวันข้างหน้านะคะในตอนนี้ 30 บาทรักษาทุกที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมด 100% แล้วประชาชนทุกคนที่มีบัตรประจำตัวนะคะก็จะได้รับบริการรักษาที่สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นจากนี้นะคะสามารถจองล่วงหน้าได้โดยไม่ต้องเสียเวลารอหากทราบวันเวลาที่สะดวกสามารถเข้าพบหมอได้เลยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีการพัฒนาการหาหมอออนไลน์ค่ะไม่ต้องไปโรงพยาบาลสามารถเจอตู้หมอก็รักษาออนไลน์ได้ผ่านจอและคุณหมอสามารถให้ยาได้ในการเจ็บป่วยเบื้องต้นค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวนะคะว่าสำหรับผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายสามารถรับการรักษาเหล่านี้ได้ที่บ้านค่ะโดยจะมีเครื่องฟอกไตนะคะเอาไว้ให้กับผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายได้ยืมใช้ที่บ้านเพื่อเพิ่มความสะดวกและก็ลดเรื่องของการเดินทาง ลดระยะเวลาการรอคอย และก็ลดความแออัดของโรงพยาบาล ซึ่งถือเป็นการแบ่งเบาหมอและก็พยาบาล ก็จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ จะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เลือกใช้คลินิกหรือว่าสถานอนามัยใกล้บ้าน มากกว่าที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเองค่ะเมื่อมีการให้บริการเช่นนี้ก็ไม่มีใครอยากที่จะเสียเวลาในการเดินทางนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่นั้นก็เดินทางได้อย่างยากลำบากค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ มีข้อมูลเพิ่มว่าคนที่ไม่เคยใช้ 30 บาทรักษาทุกโรค มาใช้ 30 บาทรักษาทุกที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 80,000 คน และในปีนี้นะคะ 2568 รัฐบาลก็มีแนวทางในการพัฒนาระบบของสาธารณสุขบริการสุขภาพของผู้สูงอายุ เพิ่มในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยติดเตียง เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย โดยรัฐบาลนะคะ เปิดรับนักบริบาลผู้สูงอายุ 15,000 ตำแหน่งทั่วประเทศ เพื่อเน้นการจ้างงาน 2 กลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มนิสิตนะคะ นักศึกษาที่จบใหม่ที่กำลังหางาน ให้เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุและดูแลคนป่วย และในกลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มผู้ที่เพิ่งเกษียณอายุค่ะ60 ปีนะคะ ยังไม่ได้มีงานนะคะ ก็มาหารายได้เพิ่มเติมได้ โดยกล่าวต่อนะคะว่ามีการพัฒนาดูแลสุขภาพของประชาชนด้วยการตรวจตัวเองรูปแบบใหม่ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ไปขอรับนะคะ ยาที่ร้านขายยาได้ คัดกรองเร็วกว่านะคะ รักษาง่าย ทั้งชุดตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ชุดตรวจติดเชื้อ HIV แล้วก็ชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดีค่ะก็มีการเพิ่มชุดตรวจไมโครอัลบูมินนะคะ ในปัสสาวะที่ป้องกันโรคไตเสื่อมจากเบาหวาน นอกจากเรื่องของสุขภาพกายแล้วนะคะ ก็ยังมีเน้นย้ำเรื่องของสุขภาพจิต ให้ได้รับการดูแลครบวงจรทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว บางคนก็ต้องการใช้การปรับตัวอย่างมาก ซึ่งรัฐบาลเล็งเห็นค่ะว่าเรื่องของสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญจึงต้องเน้นย้ำนะคะ แล้วก็ขยายในเรื่องของผู้บำบัดให้มากยิ่งขึ้น เฉพาะในประเทศไทยของเรานะคะ ยังมีไม่มากพอ แต่อยากให้ทุกคนทราบว่ารัฐบาลนั้นพร้อมที่จะดูแลทุกคนทุกจังหวัดในประเทศไทย ให้อยู่ในความดูแลอย่างรวดเร็วและก็สะดวกสบายนะคะสำหรับนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่นะคะ เฟสที่ 4 นี้ถือว่าเป็นเฟสสุดท้ายแล้ว ที่ประชาชนอีก 31 จังหวัดค่ะ ประกอบไปด้วยจังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สมุทรปราการ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช และภูเก็ต จะได้ใช้บริการ 30 บาท รักษาทุกที่อย่างเต็มรูปแบบค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งหลายคนก็คงอาจจะได้ใช้บริการบ้างแล้วนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ใช้บริการได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางที่ดีควรจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ในปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็จะได้ไม่ต้องใช้บริการ แต่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยที่เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและหลายประเทศเนี่ยเขาก็จับจ้องมองอยู่เหมือนกันนะคะ กับการรักษาพยาบาลทั้ง 30 บาทรักษาทุกโรค และก็ 30 บาทรักษาทุกที่แบบนี้นะคะ เราเคยไปอภิปรายในเวทีใหญ่ๆแล้วมาแล้ว แล้วเขาก็ให้ความสนใจมากด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ที่เราสามารถทำได้นะคะ หลายประเทศเนี่ยการรักษาพยาบาลคุณผู้ฟังอาจจะไม่ทราบหรืออาจจะทราบอยู่บ้างนะคะ ว่าการเข้าถึงการรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นการเข้าถึงที่ยากมาก เจ็บป่วยแล้วจะไปหาหมอแบบประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะคะ คือจะต้องจองคิวจองกันไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าไปโรงพยาบาลแล้วเจอคุณหมอ การเข้าพบคุณหมอก็ค่อนข้างยาก แต่ว่าสิ่งที่สะดวกสบายของเขาคือการรับยาเขาก็ไม่ได้รับที่โรงพยาบาล แต่เราอาจจะคุ้นชินกับการรับที่โรงพยาบาล ถือว่าเป็นคนละแนวกัน แล้วก็เลยหลายๆประเทศนั้นเขาก็เลยสนใจค่ะ มาดูอีกเรื่องนึงที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 มกราคมนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยเลยทีเดียว แล้วก็เป็นที่จับตามองของต่างชาติด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมนะคะ เรื่องนี้นะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะ โดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะ ถึงการเตรียมความพร้อมการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมนะคะ เขาก็แถลงกันไปเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยบอกว่านะคะ หลังจากกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 นะคะก็จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น 120 วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา โดยจะเริ่มจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ การจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรุงเทพมหานครที่ได้ประกาศเอาไว้ว่า กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนโดยตั้งแต่ที่ตัวเองเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2565 ขณะนั้นก็ได้ร่วมงาน Pride Month ด้วยนะคะ ที่ขับเคลื่อนโดยกลุ่ม LGBTQ แสดงออกถึงความต้องการสิทธิเท่าเทียมกันในสังคม สอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมสนับสนุนชีวิตที่มีความหลากหลายโอบกอดทุกคนอย่างเท่าเทียม จากนั้นทยอยมีนโยบายต่างๆออกมานะคะ เช่น ข้าราชการครูและบุคลากรแต่งกายตามเพศสภาพได้ค่ะ โรงเรียนสังกัดกทมนะคะ ไม่มีการบูลลี่ มีค่านิยมที่มีความหลากหลาย ยอมรับความแตกต่างของเพื่อน มีการเปิดพื้นที่สาธารณะให้แสดงออก ทำให้สังคมยอมรับความแตกต่างที่ดีขึ้น และยังเปิดคลินิกสุขภาพเพศหลากหลายกรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่า BKK Pride Clinic 31 แห่งด้วยกัน ให้ทุกคนเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียม โดยไม่แบ่งแยกเพศ รวมทั้งจดแจ้งชีวิตคู่ก่อนกฎหมายสมรสเท่าเทียมจะผ่านอีก 294 คู่ อย่างไรก็ตามขณะนี้ค่ะ กทม.พร้อมที่จะรับไม้ต่อนะคะ เพื่อไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ด้านของนางวัฒนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครก็ได้กล่าวค่ะว่า ขณะนี้ระบบมีความพร้อมแล้วนะคะ แบบฟอร์มการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมจะใช้เหมือนกันทั้งหมดค่ะ สิ่งที่กรุงเทพมหานครเตรียมเพิ่มเติมค่ะ คือการเชิญวิทยากรจากกรมการปกครอง ชี้แจงเรื่องกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดข้องกับหัวหน้าฝ่ายทะเบียน 50 เขต แล้วก็จะมีการดำเนินการปฏิบัติการซักซ้อมให้แก่เจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้นะคะการมาจดทะเบียนสมรสนะคะสำคัญก็คือคุณสมบัติค่ะ ซึ่งการจดทะเบียนสมรสนั้นจะทำได้เมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์แล้วสำหรับขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ผู้ร้องนะคะยื่นคำร้องคร1ต่อนายทะเบียน นายทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขแห่งกฎหมายหลักฐานที่เกี่ยวข้อง แล้วลงรายการในทะเบียนให้ครบถ้วน ผู้ร้องนะคะ ผู้ให้ความยินยอมถ้ามีค่ะ แล้วก็พยานลงลายมือชื่อในทะเบียนครอบครัว เมื่อเห็นว่าถูกต้องนะคะ ให้นายทะเบียนลงลายมือชื่อในทะเบียนครอบครัว และจัดเก็บข้อมูลดังกล่าวในระบบคอมพิวเตอร์ โดยระยะเวลาที่ใช้ในการจดทะเบียนสมรสประมาณ 20-30 นาที ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับการลงรายละเอียดของสัญญาก่อนสมรส ว่าผู้ร้องทั้งสองฝ่ายจะให้มีการบันทึกมากน้อยเพียงใดอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอเชิญชวนคู่รักยื่นคำร้องและเอกสารแสดงความจำนงการจดทะเบียนสมรสผ่าน QR Code ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อตรวจสอบเอกสารก่อนค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในวันจดทะเบียนสมรสนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ กทม.ก็จะได้ทราบจำนวนเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับนะคะ การจัดลำดับคิวคู่รักที่จะมาจดทะเบียนสมรสในวันที่ 22 มกราคมปีนี้ด้วยนั่นเองค่ะใครที่วางแผนกันอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะไปหา QR Code เนี่ยแหละค่ะ มาจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้ ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการจดทะเบียนสมรสแบบนี้นะคะ ในทุก 50 เขตของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่ม LGBTQ นะคะ ก็จะได้ รับความเท่าเทียมกันอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะมาต่อกันนะคะที่เรื่องของ กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะเขาได้ผนึกกำลัง 8 หน่วยงานเพื่อเสริมทัพในการหาเงินทุนนะคะหนุนให้ฮาลาลไทยนั้นส่งออกได้ค่ะนายณัฐพลรังสิตพลค่ะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่าปัจจุบันประเทศไทยนั้นมีศักยภาพในการผลิตอาหารและก็การบริการที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยและก็มีรสชาติตามความต้องการของผู้บริโภคโดยเฉพาะในตลาดมุสลิมค่ะที่มีประชากรจำนวนมากแล้วก็มีแนวโน้มการบริโภคที่สูงขึ้นจำเป็นที่ผู้ประกอบการไทยต้องปรับปรุงและพัฒนาสินค้าและบริการให้ได้มาตรฐานผ่านกระบวนการตรวจการรับรองฮาลาลรวมทั้งการบริการที่ต้องมีกระบวนการผลิตตลอดห่วงโซ่อุปทานถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามและสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้สนับสนุนเงินทุนเพื่อต่อยอดการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลตามมติคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 นะคะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ประกอบการผ่านกิจกรรมเรียนแล้วรับรองได้ลงทุนง่ายขายส่งออกเป็นภายใต้แนวคิดสานพลังแห่งเงินทุนค่ะทั้งนี้นะคะในการสานพลังแห่งเงินทุนจะประกอบไปด้วย 8 หน่วยงานประกอบด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและก็บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมรวมไปถึงการพัฒนาและส่งเสริมการทดสอบและการรับรองมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทยให้มีศักยภาพสามารถเติบโตและก็แข่งขันสู่สากลได้อย่างยั่งยืนค่ะโดยกล่าวนะคะว่าสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้สนับสนุนแหล่งเงินทุนเพื่อต่อยอดการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลผ่านกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐได้แก่สินเชื่อเพื่อเพิ่มขีดความสามารถธุรกิจหรือว่าเสือติดปีกค่ะวงเงิน 1,200 ล้านบาทสินเชื่อเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องทางธุรกิจนะคะหรือว่าสินเชื่อคงกระพันค่ะวงเงิน700ล้านบาทแล้วก็จะมีโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมฮาลาลวงเงิน7ล้านบาทค่ะ โดยนางสาวณัฐิยาเนตยสุภานะคะอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าทางกรมได้สนับสนุนแหล่งเงินทุนเพื่อต่อยอดการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลผ่านการปรับปรุงและพัฒนาสินค้าและให้บริการได้มาตรฐานเชื่อมโยงเครือข่ายแหล่งเงินทุนเสริมแกร่งด้วยงานส่งเสริมความรู้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการ SME ฮาลาลไทยทั่วประเทศให้เติบโตในตลาดสากลอย่างยั่งยืน โดยกรมนั้นมีแหล่งเงินทุนสนับสนุนนะคะ แหล่งเงินเพื่อต่อยอดการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลได้แก่เงินทุนหมุนเวียนเพื่อการส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวและหัตถกรรมไทยค่ะ หรือว่าดีพร้อมเปย์เป็นต้นนะคะด้านของนายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ค่ะ กรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่า iBank ก็ได้กล่าวค่ะว่าทาง iBank นะคะ ได้จัดแพ็กเกจสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการที่ต้องการเริ่มต้นและต่อยอดแก่ธุรกิจฮาลาลตลอดห่วงโซ่อุปทานเพื่อสร้างความพร้อมผ่านสินเชื่อเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องค่ะ หรือว่าเป็นเงินทุนสำหรับการขยายธุรกิจ ตลอดจนสินเชื่อเพื่อนำเข้าเครื่องจักรหรือวัตถุดิบและส่งออกสินค้าฮาลาลไปยังนานาประเทศนะคะ ด้านของพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้กล่าวว่าสกอท.นะคะ เป็นองค์กรศาสนาอิสลามที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลที่ไม่ได้แสวงหากำไร เป็นผู้ให้การรับรองฮาลาลและอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายรับรองฮาลาลขานรับนโยบายการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลค่ะ โดยส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมนั้นได้มีการขอใบรับรองผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลแก่สินค้าและบริการ เพื่อผลิตสินค้าและบริการฮาลาลที่สะอาดปลอดภัยตามหลักการศาสนาอิสลาม เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการฮาลาลรวมทั้งเพื่อตอบสนองความต้องการตลาดนะคะ ที่มีความต้องการสินค้าและก็บริการฮาลาลได้นั่นเองค่ะ เรียกว่ามีการผนึกกำลังนะคะ จากหลายภาคส่วนเลยค่ะ ในการที่จะช่วยให้สินค้าของไทยนะคะ ส่งออกไปได้แล้วก็เป็นการสนับสนุนนะคะ อุตสาหกรรมด้านนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาก็มีเงินทุนนะคะ แล้วก็ผนึกกำลังจากหลากหลายหน่วยงานเลยค่ะ ที่จะพัฒนานะคะ อย่างไม่หยุดนิ่งค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน